ต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะเนี่ยก็ถึงช็อตกับการที่เราแบบทานอิ่มอร่อยแล้วนะคะ แล้วเรามาดูนะคะว่าเหลืออะไรบ้างนะคะนี่นะคะเนาะก็แม่คำไซนะคะ ก็ยังอร่อยอร่อยอยู่นะคะก็แมงกะบี้นะคะ
ไม่ทันเพื่อนหรอกหายก่อน
กินบ้างนิดหน่อยพอ
ไปก่อนเด้อ
เอออิ่มแล้วตัวใครตัวมันดิ
นี่นะคะก็โอ้โต๊ะนี้
ตัวใครตัวมันนะครับ
โต๊ะนี้เรียบยิ่งกว่าทางนี้อีกนะคะ เป็นไงแอดไน
ดูสภาพพุง
ดูสภาพพุงนะคะ
อิ่มแล้วแต่ว่าปลาสามรสมา มันอร่อย
เลยต้องเอาอีกใช่ไหม
เลย
กินให้คุ้มกับขี่มอเตอร์ไซค์มาจากมุกดาหาร
แต่ว่าแน่นมากเลย
นะอร่อยมากเลย
มันมันอิ่มอยู่แล้วไงแต่มันมีมาจานจานนี้มาอีกไง
อืม
เออมันก็เลยหนักเลยทีนี้
วันที่สิบหกนี้สิบแปดล้านน่ะมานะ
สาธุ
โอ้โหโต๊ะโต๊ะนี้เกลี้ยงเลยอ่ะ โต๊ะนี้รวมอายุแล้วก็เป็นพันนะคะ แต่ว่าทานแบบอร่อยอร่อยมากนะคะ
หาแน่ อยากให้เร็วๆถึงแสนเร็ว
อืม
ๆเวลาถ้า
นี่นี่กระซื้อกระซื้อ
นี่นะคะก็
โทรศัพท์ไม่พอครับ
พอฟื้นนะคะพ่อเป็นไงอร่อยมากใช่ไหม
อร่อย
นี่อร่อยพอฟื้นแบบทานแบบอร่อย
ไม่มีเหลือเลย
อร่อยไม่มีเหลือเลยนะคะนี่นะคะ
ไม่ไม่ต้องก็ได้
โอ้อันนี้แบบเหลือแต่ซากเลยเนาะพ่อเนาะโอ้โห แบบไม่ให้เหลือเลยนะคะ นี่แหละค่ะก็ถือว่าถ้าเราทานอาหารแบบนี้นะคะ ก็ทำให้แบบว่ามันคุ้มค่ากับการที่เราจ่ายนะคะ คุ้มค่ากับการที่เราจ่าย เพราะว่าอาหารไม่เหลือนะคะ
เรากินให้คุ้มเพราะว่าเขาบอกว่าครูตอนที่แรกเขาบอกว่า อาหารทุกจานข้าวทุกจานอาหารทุกมื้อ
ค่ะ
หาด้วยความยากลำบาก
ค่ะ
อย่ากินทิ้งกินขว้าง
ค่ะ
ข้าวทุกจานอาหารทุกมื้อ
ข้าวทุกจานอาหารทุกมื้อ
ค่ะ
อย่ากินทิ้งกินขว้างประเทศเรายากจนหรือว่ายังไงอีกต่อเฮ้ย
กินให้คุ้ม
ประเทศเรารวยแล้ว
อ่ะสรุปกินให้คุ้มเนาะแม่นะย่าเนาะ นี่นะอ่ะนี่นะ
เลขสวยครับเลขสวย
เท่าไหร่ครับ
โอ้
โอ้โหหนึ่งหมื่นเลยเหรอ
หนึ่งหมื่นเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้เนี่ยนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ค่ะ
ลดยัง
สองพันกว่านะคะ ก็ถือว่าถูกมาก ถูกมาก
ต้องเก็บค่าโฆษณาห้าร้อยนะครับ
สองพันเจ็ดถูกมาก
ค่าโฆษณาห้าร้อย
สองพันเจ็ด
เอากินให้หมด
สองพันเจ็ด โอ้แต่ถูกนะ
อร่อยมากเลยนะคะ
ใช่ปลาอร่อยมาก นี่นะคะคุ้มไม่แพงนะคะ ไม่แพงเลยนะคะอืม
ขนาดขี้ปลายังอร่อย
โอ้
โอ้ขนาดขี้ปลาเลยนะนี่นะคะ
โอ้ป้าคำใสกินยันขี้เลยครับ โอ้ อร่อยครับ กินหัวให้พอครับ
กินหางด้วย
กินหางด้วยครับ
โอ้โห
นี่เนื้อมัน
กินตับกินไส้กินพุงนะคะ
นี่นะคะแม่คำใสบอกว่ากินยันขี้นะคะ
ถ้าเป็นยายคำใสกิน
อืม
เอากินนะแม่
กินทำแม่กินทำแม่ นี่ครับย่าชีนะครับเรื่องปลาย่าชีไม่ยอมใครนะครับนะครับย่าชีบอกว่าเรื่องปลานี่ไม่ยอมแต่ถ้าเรื่องไก่เกยนี่ยอม
โอ้โต๊ะนี้ก็เกลี้ยงเหมือนกันนะคะ เกลี้ยงทุกโต๊ะเลยนะคะ แม่คำใสเกลี้ยงแม้แต่กระอ่าแม้แต่กระทั่งหัวนะคะ หัวก็หายหมดเลยนะคะแถมขี้ก็หาย
บัวลอยนะของโปรดพี่เลยบัวลอย
อืม
วันนี้นะครับ ก็จบกันที่นี่นะครับเนาะ
เต็มร้อย
ก็นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ขอให้เรานะฮะ เรื่องการ พาดพิงหรือว่าต่อว่า ให้อยู่ทั้งสองฝ่าย
ใจร้องใจร้อง
โอ้ฝนทำท่าจะมาอีกแล้ว
ส่วนเรื่องที่ไปแล้ว
กินให้อิ่มเด้อย่าชิเด้อ
ใช่ครับ
กินให้อิ่มเด้อ
เดี๋ยวอิ่มเด้อครับ
เออ กินกิน
เอาปลามาอีกสองตัวครับ
อีกสองตัวอีกเหรอ
ยอมแพ้แล้ว
ยังไม่แปดทีเลยเอาถึงแปดทีก่อน
กินหัวแล้วก็กินอะไรมันก็จะกินตามันด้วย
ใช่ โผล่ไหมครับ ตรงนี้ย้อนย้อนแสงอะ
โผล่ไปเลือกไปเลือกต่อ
อันนี้นะคะก็ยาอาชีก็กำลังทานอยู่นะคะ ก็อร่อยอร่อยนะเสียดายนะคะ เสียดาย
ครั้งแรกของทุกๆคนนะฮะที่มากินข้าวที่ร้านนี้ แล้วก็เป็นครั้งแรกของผมที่ร่วมทานข้าวกับพี่น้องยูทูบภาคสนามครั้งแรกแล้วก็ ตื่นเต้นนะ
เอากับข้าวมาให้ไอ้ไอ้กี้ไหม
นี่ไง นี่
โอเคโอเค
นี่นี่นี่เอานี่
นี่ก็คือ
อุ้ยนี่ก้างปลา
นี่นี่นี่
เอาถุงไหมถุงไหม
ฮันนี่ฮันนี่นี่ลูก
ขอถุงเขาใส่พวก
เอาใส่
ก้างปลาน่ะ
ไม่เอาเหรอ
แม่ขอถุงเขาได้ไหมถุงหิ้วอ่ะ
ปลาย่าชอบกินปลาเหรอ
ถุงหิ้วไปใส่พวกให้พวกคอลัมน์พวกอะไรนะเนี่ยปลาน่ะ
ชอบกินปลาช่อน
อืม
เขาไม่เอาเขาบอก ฮันนี่ ฮันนี่บอกไม่ไม่เอา
ยอดสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าบาทเลขสวย
สองพันเจ็ดร้อย
ห้าสิบห้าบาท
นี่นะคะก็อิ่มอร่อยนะคะ กับพี่น้องยูทูบเบอร์ที่เรามาให้กำลังใจกันในวันนี้นะคะ ที่เรามาที่สภ.เต่างอยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มากิน
น่าเอาไปให้
ข้าวนะคะ หรือมาทานข้าวนะคะ ที่ครัว
เอาไปให้แมวสิเจ้าเอาใส่ถุงไปให้แมว
อ่าริมพุงนะคะ ริมน้ำพุงนะคะ
แล้วก็อย่าเอาไปให้หมาดู
อันนี้แม่ดาก็ลงไปข้างล่างนะคะ
กินแล้วอิ่มแล้วก็ตัวใครตัวมันนะครับ
เอาถุงเขาก็ได้แม่นบอกเอาถุงใหญ่ๆมาใส่
อ๋อดีเด็กกล้ามมัน
เนี่ย ถุงเท่านี้ไปเทใส่เลย
สวัสดีค่ะ
การประดับประดาร้านนะคะ ก็น่านั่งนะคะน่านั่ง ลมลมเย็นนะคะ อันนี้ลมเย็นมากนะคะ
หลังจากกินข้าวอิ่มทุกคนก็นึกถึงครับผม หลังจากกินข้าวอิ่มนะทุกคนก็คิดถึงน้องหมาน้องแมวที่บ้าน
นี่ยายอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
จะทำอาหารให้อร่อยอร่อยที่สุดเลยค่ะอร่อยที่สุดเลย
อร่อยมากเลยครับอร่อยมากเลย ครับก็สำหรับไลฟ์นี้นะครับผมก็ขออนุญาต
นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะ เอฟ ซี มีใครลืมอะไรหรือเปล่าดูดีๆนะ
อย่าลืมกระติบเข่าใหญ่เฮาเด้อ
เออเอาไปน้ำเด้อ เอาไปให้น้องหมาที่บ้านเนาะ
ลืมไม่ได้ลืม
เออโคลัมโคลัมนะเนาะ
เอออ่ะเดี๋ยวผมก็จะขอเดินทางยังไงก็
ลิงน้อยสบายดีนะ อืมคุยกับหนูนาว่าถ้ามีโอกาสอยากจะพาคุณเปรี้ยวไปเล่นกับลิงน้อย นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางกลับบ้านนะคะใครลืมอะไรไหม ใครลืมอะไรไหมคะ นี่
กระดูกไก่กระดูกปลา
อ่ะ ยายนี่ก็ เทเศษอาหารไปให้น้องหมานะคะน้องเรากินอะไรเราก็ต้องนึกถึงน้องหมาด้วยนะคะ
ว่าไว้บ่ได้เว้าหยังก็ได้อยู่พันสาม
โอ้โห
เอาก็เด้บ่เห็นเลย
ป๊า ด
บ่ได้
หนูไม่ได้ไลฟ์ นี่นะคะอ่ะ เราก็เดินทางกลับนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ค่ะสวัสดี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 ค่ะ อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะนี่นะคะ
มีแต่
อ่ะ นี่นะคะ ร้านอาหารครัวริมพุงนะคะ ครัวริมพุงนะคะ ครัวริมพุงนะคะ อยู่ตรงอ่า อ่าในใน ในโซนของพญาเต่างอยนะคะ อยู่ในอำเภอเต่างอยนะคะ นี่ นี่นะคะ